มาดูทางนี้นะ จับได้เลย
ระวัง
เลย ហើយ ចុះហើយ ដាក់ទឹកចុះណា នេះហើយ អូ នោះត្រីនោះ
พาคินลงมา พาคิน
ลง
ปลาใหญ่เร็ว
ลงไปจมเลย
เร็ว จมเลยแล้ว ไปเลยแล้ว
ได้ตัวใหญ่อีกแล้วดิ โอ้ โอ้ย ไปไม่ได้
รองเท้าอันนั้น อันนั้นได้นะ โอ้โห น้ำไหลใส่รองเท้ายังมันไม่ได้แบบรองเท้ามัน
ต้องตะกร้านี่ อันนี้บ้านก็รูดได้เลย
ทำไมลูก โอ้ มันจะขาดเลย
พาคินเอาตัวใหญ่เร็ว
โอ้ หนูก็ละเองนะมัน นี่บอยจิจ่อมืออันนี้
โอ้ย
เออ ត្រីណៃច្រើនលវ
นี่ขนมจีนพวกนี้นะ ขนมจีนอร่อยมากเลยนะ
เอาตัวใหญ่เลย พาคินนี่เอาตัวใหญ่เร็ว
แน่ วิเลียตะเลง ตะเลียงพกเลียงนู่น เดินเอาเลิงเด้อหน่วย ไปจุดสมาสัน นะฮะ หน่วยตึกเลียงหน่วยนะแน่ นู่นตึกเลียงเจียงเลียงได้นู่น
เคลื่อนนี่นู่น
โอ้ นี่เตร นี่หนึ่งสเปียนนี่
เออ หนึ่งสเปียน
มันไม่ให้จับ
เออ
ขึ้นไปจับเลย
หนึ่งสเปียนนี่ที่เอานี่เตร จะไปเลียงได้เลียงเจียงก็ไป ได้ไก่มันมอ
โยนไปนู่นทำไม
โยนไปไหนก็โยนไปเถอะ ให้มันจับได้นะ
โอ้ ทุ่มที่ตอนนี้ โอ้
ลงมาเหมือนเดิม
เออ
ต้องมีตะกร้า จับใส่ตะกร้า
ก็กำลังเอา
โอ้ โอ้ ไม่มีกำลังแล้วเบล
ยังไม่มาเลยบอกมันว่ามันยังออกมาเลยบอก
กำลังออกมา
ว่าอะไรเงือบเอาไว้เจ๊บอก
นี่บอก
เนาะ
ไม่นั่น ไม่
ผมอยู่ข้างบนจับปลาแกงควานมาจับเรือซื้อมาได้เลยสบายเลย
เตรไหม
มันไม่ดิ้นเลย
ลอง
ครับพกโน่ได้ไตรนี่เล่น
กอบปลาเอง
กอบ
ไหน
เฮ้ยเจียมปลาไปต่อแล้วบุญ
อืม
เดี๋ยวไปเกี่ยวยาให้วัวก่อน เครื่องทุกนี้เดินมาเครื่องมาอยู่โต๊ะทุกนี้เด้อ เรียกทุกนี้นะเครื่องจับที่เต้นอยู่โต๊ะเตี้ยนี่
ตายแล้วนั่น
ไปจับใส่อันนี้ดิ
นี่ใส่ถุงมาทั้งปีเลยนะ
ถ้าปลากินมันอยู่ให้จับด้วยเรื่อง
ให้มันจับไปเลยลุยให้มัน เล่นไปเลย
พอมันตกไปนู่นตี
เฮ้ยไม่ตกหรอก น่าจะให้มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ต้องลงหรอกอยู่นั่นแหละ
เด็ด
โอ้พอกินก็ใครเขาละเอง ถ้าบ้านบ่มือนะกิโลโอ้ยมักเหนื่อยเดียว
แหมมึงโลตับยิงโลดิ
เดบานบอปีใบกโลออยค่ะไอ้สงัดตรีหนู
มือกิโลปีกิโล
ไอ้มันโซเด็กเนาพองไง ท่านนึกชดอยู่ตัวอ่ะเวะ
จับแล้วไปล้างแข้งล้างขานั่นในสะพานนี่ นี่เห็นเยอะ ให้ขนมอยู่ไหนลูกขนมอยู่นู่น กินน้ำไป กินน้ำนี่น้ำคิดนี่ยาน้ำอยู่นี่ก็มี เดี๋ยวเขาพกเชิญเคลื่อนไหนเนาะ